สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาบอกวิธีการปิดไม่ให้คนอื่นวิดีโอแชทเข้ามาใน ไอ จี นะคะ ก็คือ ไอ จี น่ะจะสามารถวิดีโอคอลกันได้เหมือนใน Facebook เลยนะคะ ทีนี้เราอยากปิดไม่ให้คนอื่นโทรเข้ามานะคะ เผื่อว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ประชุมอยู่อะไรต่างๆนะคะ เราต้องการที่จะปิดให้เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ คลิกที่ปุ่มเข้าหน้าโปรไฟล์นะคะ จากนั้นให้ไปที่ขีดสามขีดด้านบนค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่การตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่การแจ้งเตือน แล้วก็ไปที่ข้อความและการโทรนะคะ กดเข้ามา แล้วเราก็มาหาตรงวิดีโอแชทค่ะ ตรงนี้มันติ๊กว่าจากทุกคนนะคะ ติ๊กถูกตรงจากทุกคน ให้เรากดปิดค่ะ กดปิด อ่า ไปติ๊กถูกตรงปิดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนแล้ว ทีนี้ก็จะทำให้คนอื่นนะไม่สามารถวิดีโอ วิดีโอแชทหรือว่าวิดีโอคอลเข้ามาใน ไอ จี ของเราได้แล้ว ถ้าหากเพื่อนๆหาวิธีการปิดอยู่ก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ